ในการสอบเข้านะครับมันเป็นเส้นทางที่แบบยากลำบากแน่นอนเราต้องทุ่มเทกับมันแต่ไม่ใช่ว่าแบบเราต้องทุ่มเทจนตัวเราเครียดตัวเราหักโหมจนแบบเป็นโรคซึมเศร้าอะไรในแนวนั้นนะครับคือเราก็ควรแบบหาเวลามาแบบทำสิ่งที่ชอบทำงานอดิเรกบ้างพักผ่อนให้แบบสมองได้ผ่อนคลายผมคิดว่าแบบการทำอย่างเงี้ยจะช่วยให้แบบเราเรียนได้แบบมีประสิทธิภาพมากกว่าแล้วก็ยังแบบมีความสุขไปด้วย
สวัสดีน้องๆ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองที่ฟังคลิปนี้อยู่นะฮะ วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่าคนที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ดีกรีไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นน้องที่ล่าสุดเลยเพิ่งได้ที่หนึ่งประเทศข้อสอบ TPAT สาม ก็คือข้อสอบที่คนที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยจะต้องสอบกันทุกคนเลยนะครับ แต่เกียรติประวัติเขาจะเป็นยังไงนะครับเขาผ่านเรื่องราวอะไรมา แล้วมีผลึกหรือมีโนว์ฮาวอะไรที่เฮ้ยถ้าเกิดน้องได้รับจากพี่โอ๊ตไปเนี่ยนะครับไม่แน่ในปีหน้าอาจจะเป็นน้องที่มานั่งอยู่กับพี่ในวันนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะพร้อมแล้วขอแนะนำให้รู้จักนะครับกับน้องโอ๊ตครับอ่าเชิญน้องโอ๊ตเลยครับสวัสดีครับน้องโอ๊ตครับ
สวัสดีครับผมนายคุณากร ลทิบุญชัยมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะฮะที่หนึ่งประเทศตอนที่เราได้ที่หนึ่งมาเนี่ยความรู้สึกแรกในวันนั้นนี่คืออะไรฮะ
ใช่ครับ แปลกใจครับแปลกใจมากคือตอนแรกคะแนนแรกที่ผมหวังไว้ก็คือประมาณเจ็ดสิบต้นๆนะครับ
อืมโหเจ็ดสิบต้นๆจากเต็มร้อยโอ้เยอะนะแปลว่าเราก็แบบเตรียมตัวมาระดับหนึ่ง
ก็เยอะพอตัวครับ
อ่าแต่แบบพอประกาศคะแนนมาขอโทษนะฮะเราได้เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบหกครับ
แปดสิบหกในปีที่บอกเลยว่าโอ้โหข้อสอบเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคุยกันหนักเลยได้ข่าวว่าปีนี้ข้อสอบยากมาก
โคตรยากเลยครับ
โอ้โหโคตรนี่ขนาดที่หนึ่งเขาบอกเองว่าโคตรยากแปลว่ายากจริงแปลว่าวันนี้เรื่องคุยเยอะเลยนะเพราะพอฟังแบบนี้เนี่ยแปลว่าน้องๆหลายคนที่แบบเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่เตรียมอุดมผมไม่ได้อยู่มหิดลอย่างเงี้ยแต่เราได้ที่หนึ่งเนี่ยพี่โอ๊ตเขาทำยังไงอ้าววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ก่อนจะตรงนั้นนะฮะคณะที่เราใฝ่ฝันตอนนี้เราสอบ TPAT สามเนี่ยวิศวะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มีใครเป็นไอดอลไหม
ไม่ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีแต่ทำไมอยากเข้าวิศวะเออ
คือตัวผมอะค่อนข้างชอบวิชาคณิตกับฟิสิกส์ตอนแรกก็เคยลังเลว่าแบบจะเอาคณะวิทยาศาสตร์หรือว่าคณะวิศวกรรมดีแต่สุดท้ายผมก็เลือกคณะวิศวกรรมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างมีแบบอาชีพที่มั่นคงกว่ามีรายได้มั่นคงอะครับ
อ
ก็เลยมาจบืที่อาชีพนี้
ม มีภาคในใจเลยไหมว่าแบบอยากเข้าไปเรียนภาคไหนเพราะวิศวะมันมีหลายสาขามากเลย
ตอนนี้สนใจวิศวะไฟฟ้าครับ
โอ้โหโหนี่คือชัดเลยนะว่าเราชอบแบบสาย math สายฟิสิกส์จริงๆอืมแล้วอย่างนี้ทำไมเราถึงชอบฟิสิกส์อ่ะ
เหมือนเราได้แบบเข้าใจในแบบธรรมชาติได้รู้แบบลึกถึงแบบข้างในของมันนะครับคือแบบพอรู้แล้วมันแบบอึ้งไปหมดเลยมันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันทุกอย่างอะไรพวกนั้นนะครับ
อืม อืมเราเป็นเด็กแบบโทษนะสวนป่ะ
ไม่ไม่เคยติดเลยครับ
จริงว่าไม่ติดสวนแต่จู่ๆมาที่หนึ่งรุ่นแปลว่าเขาต้องมีผลึกอะไรที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนวันนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวขุดให้อ่ะทีนี้พอเราแบบพอจะรู้มีเป้าหมายตรงนี้เนี่ยถามนิดนึงว่าเรารู้เป้าหมายตรงนี้เนี่ยตอนเมื่อไหร่
มห้าครับ
โอ้มห้านะคือไม่ได้แบบว่าโอ้โหตั้งแต่เด็กแต่มาชัดเนี่ยคือตอนมห้า มห้าเทอมหนึ่งเทอมสอง
ใช่ครับ ประมาณใกล้ๆจะเทอมสองครับ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดน้องๆมห้าที่ฟังอยู่ตอนนี้ตอนที่คลิป on เนี่ยแปลว่าใกล้ช่วงกับที่เรารู้ตัวเลยนะว่าเราอยากที่จะแบบมีเป้าหมายเข้าวิศวะดังนั้นน้องๆฟังให้ดีเลยนะเพราะหลังจากนี้เนี่ยคือสิ่งที่พี่เขาผ่านมานะครับพอรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเป้าหมายคือคณะวิศวะเนี่ยตอนนั้นเราเริ่มวางแผนยังไงครับในการเตรียมตัว
ผมก็เริ่มหาที่เรียนพิเศษครับเพราะตอนแรกผมเป็นเด็กที่แบบไม่เรียนพิเศษเลยแล้วผมรู้สึกว่าแบบความรู้ของผมน่าจะน้อยไปในการสอบเข้าพวกนี้ผมก็เริ่มลง คอร์ส V Series กับคอร์ส TCAS ของ On Demand นะครับ
นะครับ V Series ก็แสดงว่าได้เรียนกับพี่มาใช่ไหมครับ <laughs> เป็นไงเจอพี่ในคอร์สเป็นไงบ้างกับตัวจริงเนี่ยเป็นยังไง
เรียนเรียนครับ เหมือนกันครับ
อ่ะเหมือนกัน <laughs> อะไรเหมือนกัน <laughs> ต้องขยายหน่อยอะไรเหมือนกัน
ตลกแบบดูมีความมั่นใจแบบ
ดูอ๋อดูมีความมั่นใจ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคำว่าดูมีความมั่นใจเนี่ยโหมันตีความได้เลยนะแบบมั่นใจเกินเบอร์ <laughs> หรือว่าแบบเฮ้ยเราเก่งนะเรามั่นใจเราคิดว่าเป็นแบบไหนครับ
แบบที่สองครับ
อ่านี่เขาเรียกว่าอยู่เป็ดนะฮะก็คือไม่เคยเรียนพิเศษมาก่อนเลย
ช่วงมหนึ่งถึงแบบมห้าเทอมแรกไม่ได้เรียนเลยครับ
แต่ว่าตอนแรกเราวางเป้าไว้ว่าเฮ้ยการสอบ TCAS ของเราเนี่ยก็คือจะสอบแบบใช้ข้อสอบไม่ได้ใช้พอร์ต
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับทำไมล่ะครับ
ผมแทบไม่มีแบบผลงานเก่าๆช่วงแบบมสี่มห้าเลยครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าจะมาทุ่มที่แบบไอ้รอบที่สามเลยเพราะว่ามั่นใจกว่า
อืม อืมแล้วพอสอบวิศวะเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มี TPAT สามเนาะใช่ไหมไอความถนัดใช่ป่ะทางด้านอะไรนะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับการเข้าวิศวะชื่อนี้ก็แบบนะจะบอกชัดๆเลยก็ได้ว่าวิศวะ <laughs> เออนะทำไมต้องอ้อมถูกต้องไหมอันนี้อันนี้บ่นในใจบ่นในใจบ่นในใจ
จริงครับเรื่องนี้เรื่องจริง
อันนี้อันนี้บ่นในใจนะอ่ะแต่พอรู้ว่าต้องมีการสอบไม่ใช่แค่ข้อสอบเดียวแต่มีทั้ง ที แกต มีทั้ง TPAT สาม มีทั้ง Alevel หลักๆก็คืออะไรนะเลขฟิสิกส์แล้วก็เคมีก็จะถือว่าเราเข้าภาครวมป่ะ
ใช่ครับ
อ่าก็คือน่าจะต้องมีเคมีด้วยอ่ะแล้วพอรู้อย่างนี้ปุ๊บคำถามคือเราวางแผนจัดลำดับอะในการเตรียมตัวยังไงแบบข้อสอบมีหลายสนามขนาดนี้
ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าผมเริ่มไอตัวคอร์ส Alevel ของเลขกับฟิสิกส์ตอนตุลาคมมห้านะครับ
อืม
แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีแบบหาโจทย์มาทำเรื่อยๆทั้งของพวก PAT สามกับ GAT
ก็คือไม่ไม่ไม่ได้รอว่าเฮ้ยจะต้องจบอะไรก่อนแล้วก็เตรียมตัวอีกอย่างแต่ก็คือเหมือนทำคู่ขนานไปเลยอย่างนั้นปะ
ประมาณนั้นนะครับ
อื
แต่จะมีตัวเคมีที่แบบผมกะจะเทตั้งแต่แรกเลย
ม ฮะ <laughs> อ๋อคือคือเราชอบเลขเราชอบฟิสิกส์ก็คือเคมีนี่คืออะไรก็คือเราเชื่อมั่นในการเรียนที่โรงเรียนเลยอย่างนั้นเลย
ครับครับ
โหแต่แต่อย่างนี้แปลว่าเขาก็มีความเสี่ยงอยู่นะแต่ว่าโอ้เขาเสี่ยงแล้วเขาคุ้มนะเนี่ยเออเพราะว่าถ้าเกิดเคมีเราทรงๆใช่ไหมแต่อย่างอื่นเราได้ top เนี่ยมันมันติดอยู่แล้วอะ
ผมกะจะเน้นแค่แบบเลขกับฟิสิกส์เอาเลยครับ
โหและการเน้นนั้นก็ได้ผลนะเพราะว่า TPAT สามปีนี้เนี่ยเออพี่ถามหน่อยตอนที่เราเตรียมตัว TPAT สามเนี่ยความรู้สึกแรกของเรากับข้อสอบนี้เป็นยังไงครับตอนเตรียมตัว
คิดว่าน่าจะเป็นแนวแบบความรู้ทั่วไปถามแบบเรื่องในชีวิตประจำวันแล้วก็ให้อธิบายว่าแบบเพราะอะไรเพราะอะไรอย่างนั้นครับ
อืมก็คือเราเชื่อตาม blueprint
ใช่ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยข้อสอบปีก่อนหน้าเราใช่ที่เป็นครั้งแรกที่มี TPAT สามเนี่ยเราเคยได้ลองไหม
เคยครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนหลังจากที่ได้ลองข้อสอบก่อนหน้าเราปีหนึ่งเนี่ยที่ความจริงก็คือมันต้องเป็น blueprint เดียวกันเนี่ยตอนนั้นที่ลองเนี่ยรู้สึกยังไง
ค่อนค่อนข้างง่ายครับคือโจทย์มันแบบเราไม่จำเป็นต้องแบบคำนวณเลขเก่งไม่ต้องเข้าใจฟิสิกส์ทั้งหมดอะครับคือแบบแค่เราจำสูตรได้สูตรหนึ่งเราก็เอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้แล้ว
แปลว่าตอนที่เราฝึกตอนนั้นเนี่ยความมั่นใจถ้าเกิดเต็มร้อยนะเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบกว่าๆครับ
โอ้แปลว่าค่อนข้างมั่นใจสูงเลยนะตอนนั้นเราตั้งเป้าคะแนนเอาไว้เท่าไหร่แบบในใจเลย
ตอนแรกเลยอยากได้แปดสิบบวกครับ
เพราะว่าถ้าเกิดอิงตามสถิติเนี่ยถ้าเกิดจะเอาแบบติดแบบวิศวะเราเล็งวิศวะจุฬาป่ะพี่ก็จะถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าคะแนน TPAT สามของคนที่ได้อันดับประมาณ สองพัน up เนี่ยของปีก่อนหน้าเราปีหนึ่งเนี่ยที่เราบอกข้อสอบมันดูง่ายใช่มันคือประมาณเจ็ดสิบ up เราเล็งไว้แปดสิบกว่าเอ้ย make sense นะแต่คราวนี้ตอนที่เราเตรียมตัวเนี่ยเรามั่นใจแบบนั้นแล้วตอนไปเจอวันจริงล่ะมันเป็นยังไง
ตกใจกับ part ฟิสิกส์มากเลยครับ
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นครับ part ฟิสิกส์ครับ
คือแบบเรื่องที่แบบเป็นชีวิตประจำวันมันหายไปครับส่วนมากมันจะกลายเป็นแบบ ถามโจทย์คำนวณแล้วก็ฟิสิกส์แบบ pure ๆเลย
โอ้แล้วตอนที่แบบได้กระดาษคำถามมาแล้วเจออย่างนั้นเนี่ยแน่นอนตกใจใช่ป่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยเราทำยังไงครับเพราะสุดท้ายผลลัพธ์เราคือที่หนึ่งประเทศนะแต่ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างในห้องสอบที่เราทำแล้วมัน work
ผมก็เริ่มหาแบบ part ที่ข้อสอบดูแบบง่ายที่สุดก่อนนะครับซึ่ง part แรกที่ผมทำก็คือ part ข่าวสาร part ที่ห้า
อ่าเพราะว่า
จากที่ผมเตรียมตัวดูพวกคลิปต่างๆใน YouTube แบบมันค่อนข้างตรงกับข้อสอบอยู่ผมเลยทำข้อนั้นได้พวกนั้นได้
โอ้ เราดูคลิปแบบอะไรในอาร์มอย่างนี้ป่ะได้ดูป่ะในอาร์มจริงเหรอ
ดูครับ ก็ดูพวกแบบนายอาร์มแล้วก็ดูมีคลิปติวของพี่เคนอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วพอทำเสร็จปุ๊บไปไหนต่อ
จากนั้นก็ทำเรียง part ครับ
อืมก็คือ part หนึ่ง part หนึ่งคือ
ความถนัดตัวเลขมั้งครับรู้สึก
แล้วก็มีอะไรนะ part ที่สอง
มิติสัมพันธ์
อ่านี่ตอบเร็วตอบเร็วพี่เฟรนอ่ะพี่เฟรนภูมิใจแล้วเสร็จแล้วสุดท้ายค่อยมาเจอใครครับ
พี่เตยเอ้ย
ออกข้ามผมก่อนด้วย <laughs> ไม่เพราะว่า part ฟิสิกส์เนี่ยปีของเราเนี่ยเป็นปีที่เรียกได้ว่าฉีกเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วข้อสอบตอนที่เจอเนี่ยมันเป็นยังไงนะย้ำอีกทีเพื่อให้ผู้ฟังตามทันเทียบกับปีก่อนหน้าเราซึ่งข้อสอบชื่อเดียวกันใช้ blueprint blueprint คืออะไร blueprint คือบนเว็บทางการเนี่ยเขามีบอกว่าเฮ้ยจะออกแบบนี้นะมีตัวอย่างข้อสอบด้วยฮะของปีก่อนหน้ากับปีเราไอ้ part ที่เราทำสุดท้ายเนี่ยมันต่างกันยังไงขออีกรอบหนึ่ง
มันเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดมากเลยครับจากที่เคยเป็นข้อสอบแนวแบบวัดความเข้าใจทั่วไปมันกลับกลายเป็นข้อสอบที่แบบต้องใช้ความรู้คณิตศาสตร์ฟิสิกส์ชั้นสูงเกือบจะชั้นสูงครับ
ก็คือแบบโอ้โหคำนวณเบิ่มเบิ่ม
คำนวณเบิ่ม
สูตรเบิ่มเบิ่มแปลว่ามันก็เหมือนเป็นโจทย์ฟิสิกส์ถ้าเทียบนะมันคล้ายกับ Alevel มากกว่าจะ TPAT สามปีก่อนซะอีกพี่ก็ใจถูกป่ะ
ๆใช่ครับ
แล้วเราทำได้ยังไงอะ
ก็ผมโชคดีที่แบบก่อนหน้านี้มีเตรียม Alevel จนจบมาก่อนแล้วครับ Alevel ฟิสิกส์
ไอคอร์สที่ชื่ออะไรนะ
V Series
ใครใครใครสอนนะครับ
พี่เกตครับ
โอ้ยมันปิมปิม มันปิมปิมอ่ะ แล้วน้องเรียนจบแล้ว
จบแล้วครับ
ไอ้คอร์สร้อยหกสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยนะ แปลว่านี่คือยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ที่น้องทำแล้วสุดท้ายมันทำให้น้องได้คะแนนปีนี้สูงปรี๊ดขึ้นมาแล้วเป็นที่หนึ่งเพราะในขณะที่คนอื่นก็คืออะไร A level เดี๋ยวค่อยว่ากัน A level เดี๋ยวเอ้ยมันมาทีหลังเดี๋ยวค่อยเตรียมนี่คือเขาก่อนเลยแล้วมันกลายไปว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เขาได้มานั่งที่ตรงนี้แล้วแรงบันดาลใจมันมาจากไหนอะที่ทำให้เราแบบเรียนคอร์ส A level TCAS Physics B Series ของเราเนี่ยจบไวมากแล้วจบก่อนเลย
คิดว่าน่าจะเพราะเพื่อนนะครับเพื่อนผมค่อนข้างขยันกันแล้วผมก็รู้สึกเหมือนได้แบบได้รับแรงกระตุ้นมาด้วย
เพื่อนเพื่อนที่เตรียมน้องมานะจริงเหรอ
คือผมเห็นเขานั่งเรียนพิเศษกันนั่งแบบหาโจทย์มาทำที่โรงเรียนกันนะครับ
โอ้โหแปลว่าการที่เรามีกลุ่มเพื่อนที่ช่วยกันเรียนนะเออช่วยกันแบบเฮ้ยมาตั้งใจเรียนกันเนี่ยอย่างน้อยม หก แล้วเนี่ยเออสุดท้ายนะมันส่งผลเนาะแล้วก็ทำให้เราเรียนจบคอร์ส TCAS ก่อนนะที่ที่จะแบบไปสอบ TPAT สามซะอีกแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำ part ฟิสิกส์ได้ <laughs> อยากให้โอ๊ตสรุปผลึกให้หน่อยว่าที่โอ๊ตเตรียมตัวมาเนี่ยมีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ารุ่นน้องเขารู้อ่ะเขาจะทำคะแนนได้อาจจะไม่ต้องที่หนึ่งก็ได้แต่ได้คะแนนที่ดีเพียงพอที่จะติดคณะวิศวะได้
อยากแนะนำให้แบบหาข้อสอบ PAT สามเก่าๆมาทำตั้งแต่แรกๆอะครับ
อืม PAT สาม
PAT สาม
ก่อนจะเป็น TPAT สาม
ใช่ครับ
ก็คือสมัยที่ฟิสิกส์ก็คือฟิสิกส์เลยที่คำนวณคำนวณอย่างที่เราว่าอืมอันนี้ข้อที่หนึ่งเลย
ข้อที่สองก็ให้ไปดูช่องนายอาร์มครับ
อ๋อดูช่องนายอาร์ม <laughs> น้องชายนายอาร์มอ่ะรู้จักน้องเอมเอมูโนเรื่องเอมูโนอ่ะรู้จักเออเอมูโนเนี่ยศิษย์ใคร
รู้รู้จักครับ
เออเขาก็เคยเรียน V Series มาก่อน น้องเอมเอมูโนเนี่ยหมอขอนแก่นเนี่ยนะ เออเนี่ยคุยกันหลังไมค์อยู่ อ่ะ ดูช่องในอาร์มสองนะ <laughs> ดูช่องในอาร์มสามฮะ
คลิปการทดลองใน YouTube มาดูอะครับ
อืม เพราะว่า
เหมือนแบบให้เราเข้าใจ concept ฟิสิกส์แบบเห็นภาพชัดๆ มันจะทำให้เราแบบค่อนข้างเข้าใจสมการแบบถ่องแท้ครับ
โอ้สามข้อนี้ก็คมแล้วนะอ่าแต่พี่แถมข้อสี่ด้วย ข้อสี่ด้วยก็คืออะไรครับ ก็คือ
เรียนกับพี่เกต
ต้องบอกว่าผมไม่ได้เตรียมนะครับ นะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วโอ๊ตอยากจะให้โอ๊ตฝากถึงรุ่นน้องหน่อยเออว่าเฮ้ยมีอะไรที่รู้สึกว่าถ้าน้องๆเขารู้แล้วอ่ะมันจะทำให้น้องมีกำลังใจ แล้วก็สามารถที่จะเตรียมตัวสอบแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดได้ อยากให้โอ๊ตฝากหน่อยครับ
ก็ในการสอบเข้านะครับ มันเป็นเส้นทางที่แบบยากลำบากแน่นอน เราต้องทุ่มเทกับมัน แต่ไม่ใช่ว่าแบบเราต้องทุ่มเทจนตัวเราเครียด ตัวเราหักโหม จนแบบเป็นโรคซึมเศร้าอะไรในนั้นนะครับ คือเราก็ควรแบบหาเวลามาแบบทำสิ่งที่ชอบทำงานอดิเรกบ้าง พักผ่อนให้แบบสมองได้ผ่อนคลาย ผมคิดว่าแบบการทำอย่างเงี้ยจะช่วยให้แบบเราเรียนได้แบบมีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ยังแบบมีความสุขไปด้วย
เป็นคำตอบที่คมมากฮะ ถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยเราก็มนุษย์คนหนึ่งอะแล้วเราหนักจนเกินไปอะมันก็ยืนระยะไม่ได้เนาะ แต่นี่คือโอ๊ตเขายืนระยะมาได้ด้วยการที่เขาใช้ชีวิตอย่างสมดุลเนาะ เออ แล้วสุดท้ายสมดุลตรงนี้ก็นำพาเขามาเป็นที่หนึ่งประเทศ TPAT สามด้วยคะแนน แปดสิบหก เต็มร้อยนะครับนะขอบคุณโอ๊คมากครับ ก็น้องๆได้รับโน้ตฮาวได้รับแรงบันดาลใจจากพี่โอ๊ตไปแล้วนะครับสำคัญที่สุดก็อย่าลืมนำไปปรับใช้นะครับแล้วก็ทำเต็มที่นะฮะก็พี่เกรซรวมถึงพี่โอ๊ตด้วยนะครับก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะสอบเข้านะฮะแล้วก็ขอบคุณมากวันนี้นะครับโอ๊ตนะขอบคุณนะครับแล้วก็ไว้เจอกันในโอกาสหน้าพี่ฝากตัวไว้ก่อนเพราะเราคนดังแน่นอนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ